เดี๋ยวเก็บผักหวานนะครับ
ผักหวานนะฮะที่เราเตรียมส่งเราแช่น้ำมันอิ่มก่อนนะครับเราชั่งกิโลได้แล้วเราก็เตรียมแช่น้ำมันอิ่มอันนี้เราไม่แช่น้ำเลยนะครับเราไม่แช่น้ำเลยนะครับ
อันนี้เราก็กำลังมาเดินเก็บผักหวานนะครับ ในสวนนะฮะผักหวานตอนนี้ ยังไม่ได้รูดนะครับ ก็รอเดินมาครับก็เก็บผักหวานรุ่นเก่าก่อนนะครับที่ มันแตกยอดของมันเองนะครับ เรายังไม่ได้รูดนะครับเดือนนี้นะครับเรากำลังจะเตรียมรูดแล้วครับก็เตรียมระบบน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ในการ จะเก็บผักหวานให้มันได้เยอะนะครับปริมาณเยอะเราต้องมีน้ำนะครับตอนช่วงเก็บนะครับ มันถึงจะแตกยอดไวถ้าไม่มีน้ำมันก็แตกแต่ว่าแตกช้านิดนึงนะครับ